หนุ่มบอยคลั่งรักมากๆค่ะ เรียกได้ว่าเข้าโหมดคนคลั่งรักอีกหนึ่งอัตราค่ะสำหรับบอย ปกรณ์หลังจากที่เปิดใจว่าพยายามทำคะแนนให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ เพื่อพิชิตใจสาวอย่างสาวเฟย์ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะว่าจะทำอย่างเต็มที่เดินหน้าให้ถึงที่สุด จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าดีขึ้นจนถึงได้เห็นภาพของบอยและเฟย์ควงคู่กันไปมุ้งมิ้งตามประสาคนกำลังมีความรักค่ะ และสำหรับภาพนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นภาพแบบ group shot ที่คู่ๆมัมๆแบบโอมากาเสะให้ได้เห็นกันอย่างสนุกสนาน ได้เห็นภาพของบอยพาเฟย์เปิดตัวกับแก๊งคนดีเพื่อนๆคนสนิทด้วยกันด้วยไม่ต้องบอกว่างานนี้คนที่น่าสงสารก็คงจะเป็นหนุ่มเกรทกันแล้วค่ะ เป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ